สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ ห้าจุดเก้า การลบจำนวนสามจำนวน ในหัวข้อที่ ห้าจุดเก้า การลบจำนวนสามจำนวน จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันนะคะ คุณครูมีภาพเด็กนั่งรถรางไปเที่ยวสวนสัตว์มาให้เด็กๆชมนะคะ มีเด็กนั่งรถราง สิบเอ็ด คน รถรางจอดที่สวนยีราฟ มีเด็กลงจากรถ หก คน ต่อมา รถรางจอดที่สวนสิงโต มีเด็กลงจากรถอีก สี่ คน เหลือเด็กบนรถรางกี่คน เรามาหาคำตอบกันเลยนะคะ คุณครูนำภาพกรอบสิบมาอธิบายเพื่อความเข้าใจนะคะ ภาพกรอบสิบก็จะมีจำนวน สิบเอ็ด นะคะ แทนมีเด็กนั่งรถราง สิบเอ็ด คนค่ะ ลงที่สวนยีราฟ หก คน ครูจะกากบาทออก หก ภาพนะคะ ค่ะ เหลือเด็กบนรถราง คือ สิบเอ็ด ลบ หก เท่ากับ ห้า นะคะ เท่ากับ ห้า คนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มีเด็กบนรถราง ห้า คน ลงที่สวนสิงโต สี่ คน กากบาทออก สี่ ภาพนะคะ ค่ะ เหลือเด็กบนรถราง คือ ห้า ลบ สี่ เท่ากับ หนึ่ง คนค่ะ จะสรุปได้ว่ามีเด็กบนรถราง สิบเอ็ด คน ลงที่สวนยีราฟ หก คน ลงที่สวนสิงโต สี่ คน จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ สิบเอ็ด ลบ สี่ ลบ หก นะคะ จากตัวอย่างนะคะ คือการนำเอา หก ลบกับ สิบเอ็ด ก่อนค่ะ หก ลบกับ สิบเอ็ด เท่ากับ ห้า นะคะ แล้วเอาตัวลบที่สองมาลบกับ ห้า ได้เลยค่ะ ก็จะได้ ห้า ลบ สี่ เท่ากับ หนึ่ง นะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ เหลือเด็กบนรถราง หนึ่ง คนนะคะ เรามาหาผลลบของ สิบห้า ลบ แปด ลบ ห้า กันต่อนะคะ ครูจะนำเอาแปดลบกับสิบห้าก่อน แล้วก็มาดูการแสดงวิธีทำบนกรอบสิบนะคะ แปดลบสิบห้าก็คือเอาออกแปดก่อนนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ นับเลยค่ะ เหลืออยู่เจ็ดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็นำเจ็ดมาเป็นตัวตั้ง เพื่อที่จะลบต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็เอาตัวลบที่สองคือห้านะคะ มาลบกับเจ็ดต่อเลยค่ะ ก็จะได้เจ็ดลบห้านะคะ เราจึงลบออกอีกห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเหลือเท่าไหร่คะ เหลืออยู่สองจำนวนนั่นเองนะคะ และก็เป็นคำตอบหรือเป็นผลลบเลยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็จะตอบสองนะคะ ไงบ้างคะ การลบจำนวนสามจำนวนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ การลบจำนวนสามจำนวน ไม่ว่าจะนำตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบหนึ่งก่อน แล้วลบด้วยตัวลบสอง หรือนำตัวตั้ง ลบด้วยตัวลบสองก่อน แล้วลบด้วยตัวลบหนึ่ง ผลลบที่ได้ก็จะเท่ากันนะคะ เด็กๆชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด และหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หาผลลบ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ